ว่าตัวหลอดของเขาคือบีบใช้ง่ายมากงงนะคะ และที่สำคัญป๊อปเป็นคนที่ไม่มี skill ในการทำสีผมเลย อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกนะ ก็คือทำแบบงูๆปลาๆนะคะ ก็คือเห็นเขาทำแบบไหนก็ทำตาม และป๊อปก็คือใช้ไป8กล่องสำหรับคนที่ผมยาวแล้วผมหนานะ สีที่ได้ก็เป็นสีที่แบบถูกใจมากเลยนะเกาหลีมากนะคะ แต่ว่าพอทำแล้วสีมันละมุนมาก ไม่ด่างเลย
สีสวยมากที่สำคัญนะคะ ผมนิ่มแล้วก็นุ่มทำเองนะคะ ผมก็ไม่ฟูนะที่สำคัญเนี่ยกลิ่นโสมเกาหลีก็คือหอมติดผมมากๆนะคะ ซึ่งใครที่อยากมีสีผมสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เขามีทั้ง Shopee นะคะ เขามีให้เลือกนะคะ ทั้งหมด 6 สีด้วยกัน วันนี้ป๊อกก็ใช้เป็นสี Honey Blonde นะคะ ก็จะได้เป็นสีแบบนี้เลยรอบเดียวเท่านั้นก็คือได้สีที่แบบสว่างขนาดนี้เลยก็ถือว่าเป็นแบบผลลัพธ์ที่ถูกใจมาก ยังไงก็อย่าลืมไปหาซื้อมาลองใช้กันดูนะคะ